สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทิยาเดชชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฝน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ Good morning, teacher. อย่างวะ
เอา
How are you? I am fine, thank you. And you?
ลง
My name is สายชนเดชชัย My name is นิดเดชชัย My name is ตุ้ยสุขสบาย My name is เติงสุขสบาย
ถึง
อืม <laughs> ใช่
เอาโรงเรียนอะไรลูก
ไปเปิดหนังเบิ่งนี้นี่จะมากวนฝนมายากฝีมือ
หนูกำลังย้ายเข้าโรงเรียนใหม่ค่ะ ชื่อโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลเอี่ยมสุขค่ะ หนูอายุไม่ถึงสิบปีค่ะ <laughs>
อีกสองเดือน
อีกสองเดือนค่ะถึงจะถึงสิบปี
สองเดือนก็วันเกิดหนูค่ะ
อีกสองเดือนก็วันเกิดหนูค่ะ
เกิดวันที่สิบห้ากรกฎาคม
หนูเกิดวันที่สิบห้ากรกฎาคม เกิดที่โรงพยาบาลพยัคฆ์ค่ะ
หนูเป็นเด็กอ้วนจ้ำม้ำขี้เกียจจานชามไม่เคยล้างช่วยพ่อช่วยแม่
ชื่ออำเภอหนูชื่อว่าอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคาม
หนูนอนเหมือนอึ่งเลยค่ะ
ตำบลเมืองเตา บ้านที่หนูเกิดคือบ้านน้ำอ้อมค่ะ
บ้าน
บ้านเลขที่หก หมู่ที่สิบหก <laughs> จ้ะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย